เย็นวันนี้ครับผมพามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของ อำเภอปากช่องครับ ที่นี่เรียกว่าท้ายเขื่อนครับ หมู่บ้านท่างอยครับผมตำบลจันทึกอำเภอปากช่องครับผม จะเห็นได้ว่าช่วงเย็นเนี่ยบรรยากาศจะเย็นสบายครับผม ลมแรงมากสำหรับวันอาทิตย์นี้ เราจะเห็นถึงกลุ่มคาขับต่างๆปิกอัพรถเก๋ง แล้วก็มีว่าวนานาชาติว่าวอีสานว่าวไทย พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนครับ เอาข้าวมากินกันมาปิกนิกช่วงเย็นครับผม เราจะเห็นว่าว่าวหลากสีครับหลากกิจกรรม คนที่มาเล่นว่าวก็มาจากต่างจังหวัดครับผมไปถามทั้งชัยภูมิทั้งลพบุรีทั้งอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้ลำตะคองไม่ค่อยมีน้ำครับ ก็เหมาะมากสำหรับการ กลายเป็นแหล่งจัดกิจกรรมต่างๆครับ ของครอบครัวของ
อันนี้น้องกัสครับผม
กลุ่มต่างๆครับ
มา สาวมาชักจุฬาเองครับผม ทำเอง พ่อฝึกวิชาให้ครับ นี่น้องกัสครับฝีมือครับ อันนี้กี่เซนครับพี่50 เซน
ทำวันละตัวครับวันนี้
ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ หลากหลายกิจกรรม การจะเล่นว่าวต้องมีลมครับ ถ้าไม่มีลม ก็ไม่มีว่าวครับผม จะดีที่ตรงอำเภอปากช่องครับ เหมือนจะเป็นเส้นทางลมของเมืองไทยก็ว่าได้ครับ ไล่ตั้งแต่ฝั่งทิศตะวันออก จะเห็นว่ามีเขื่อนสิรินธร เขื่อนต่างๆอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากลำพระเพลิงลำตะคอง ป่าสักชลสิทธิ์ยาวไปถึงนู่นแหละครับ เราจะเห็นได้ถึงกังหันลมครับผม เป็นร้อยเป็นพันอันครับจากปากช่องยาวไปจนถึงภูทับเบิกครับ เพราะที่นี่คือเส้นทางลมของเมืองไทยครับผม
เดี๋ยวนี้มีคนมาเล่นเยอะมาก เติบโตมาก
สำหรับวันอาทิตย์ที่ท่างอยก็มีลานกิจกรรมสำหรับเด็กๆครับ และก็ลานกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่ครับ คอนเสิร์ตโฟล์กซองครับที่นี่ ในบรรยากาศยามเย็นกลุ่มขาขับก็จะนัดมารวมตัว กินข้าวกันครับ รถไฟฟ้าให้เด็กได้เช่า ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ให้ฝึกหัดระบายสีครับเสริมสร้างจินตนาการและพื้นที่สำหรับครอบครัวเด็กๆก็สนุกมากครับช่วงเย็นวันนี้ ที่ป่าโป่งก็มีครับ ที่ยิงปืนลม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกิจกรรมบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ครับผม ที่นี่ที่ท่างอยครับ ท้ายเขื่อนลำตะคองครับผม มีดนตรีโฟล์กซองเลยครับ เหมาะมากครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่คอแห้งครับผม ที่นี่มีเบียร์เย็นๆเบียร์วุ้นครับ ไว้รองรับ เวทีโฟล์กซอง background เขายายเที่ยงครับบรรยากาศดียามเย็นวันนี้ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สุขสันต์วันอาทิตย์ครับ